ตอนนี้นะครับขบวนสินค้านะครับ ที่ เก้าแปดห้า นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย จี อี เอ นะครับกำลังเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ เพื่อมาจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับ จี อี เอ สี่ห้าสามแปด นะครับ ทำขบวนสินค้าห่อพัสดุส่งด่วนนะครับ เขาจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ
โปรดทราบนะครับรถจอดเทียบชานชาลาได้หนึ่งนะครับ เป็นรถสินค้านะครับ ไม่รับการโดยสารนะครับ รับสินค้าอย่างเดียวนะครับ มีตัวโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ รอขบวนหลังนะครับ
นี่นะครับขบวนสินค้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ หลังจากที่ขบวนสินค้า ไปหลีกที่ สถานีนครชุมแล้วนะครับ ขบวนเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งก็จะตามไปนะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ